นี้เข้าครัวมากับคุณแม่ Annie ค่ะ วันนี้มากับโลโบนะคะ ผงปรุงสามรสซอสผง ไม่เคยทานค่ะ แต่อยากลองว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติทำปลาราดพริกเองที่เมืองไทยใช้ปลาทูทำพอทอดเสร็จก็ ปลาทูสุกก็จะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็พริกตามลงไปปรุงด้วยน้ำปลาน้ำซอส แล้วก็น้ำตาลมันก็ทำเอามาราดตอนปลาทอดเสร็จแล้วก็ได้ แต่ว่าอยากลองแบบนี้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้เป็นการทดสอบจากเชลชวนแอนนะคะ ชวนแอนชิมนะคะ นี่ ได้นะคะนี่ปลาดอลลาร์เดอร์นะคะคล้ายๆกับปลาในเมืองไทย ไม่รู้ว่าชื่อไทยมันคือปลาอย่างเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่านี่คือปลาดอลลาร์เดอร์นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วก็ผ่าเมื่อเช้าผ่าไม่เป็นนะคะ ผ่าเอาไส้มันออกนะคะ เพราะปกติเนี่ยเขาต้องเอาออกแต่ว่าเขาไม่ได้ออกให้ก็เลยผ่าเองค่อนข้างจะเละเทะนิดนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวจะเอาลงกระทะแล้วนะคะ กระเด็นไหมเนี่ย โอ้ยกระเด็น ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวรอมันเหลืองก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าให้ใส่น้ำ250 มิลนะคะ แล้วก็ใส่ผงลงไป 250 มิลนะคะ ก็ใส่ผงนี้ลงไปจากน้ำเดือดแล้วก็คนจะได้ตัว ซอสสำหรับใส่ตัว ปลาราดพริก เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ใส่ลงไป รอน้ำเดือดก่อนจะมาใส่ตัวผงตัวนี้นะคะ แล้วก็ราดง่ายๆ ลองดูซิอร่อยไหม วันนี้เป็นแม่ครัวแบบสำเร็จรูปนะคะ วันนี้ ลองมาแล้วมันก็จะเป็นผงแบบนี้นะคะ มันมีเหมือนน่าจะเป็นผักอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างใน น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวทำการใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำการคน คนส่วนผสมของตัว นี่แหละค่ะ น้ำซอสราด ปลานะคะ ปลาราดพริก คนคนคนนิดนึงผมต้องคนอีก สักแป๊บนึงนะ เพราะน้ำยังใสอยู่นะคะ ส่วนปลาเราก็ยังทอดอยู่นะคะนี่เมนูง่าย ๆนะคะ ปุ้ง อบก็เป็นเสร็จกันแล้วนะคะ ปลาราดพริกนะคะ เดี๋ยวใส่จานเลยนะคะเพื่อนๆไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาราดพริกเสร็จแล้วแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ สำเร็จรูปเลยดูซิราดแล้ว มันเป็นปลาราดพริกที่ โหน้ำจิ้มมันเยอะกว่าตัวปลาอีกนะคะ เอาไว้ราดทีหลังนะคะ ได้แล้วนะคะปลาราดพริกนี่มี เป็นกระเทียมแบบสำเร็จนะคะทอดแล้วนะคะจะนำใส่มานิดนึงนะคะ หอมใหญ่ทอดแล้ว ใส่ให้มันแบบ นิดนึงให้มันชวนน่ากินนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่คือปลาราดพริกแบบน้ำจิ้มสำเร็จจากโลโบนะคะ เดี๋ยวเตรียมจานข้าวพร้อมแตงกวานำเสิร์ฟได้แล้วค่ะปลาราดพริก ว้าว หิวแล้ว